สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลามค่ะ แยกข้าวหลาม Official
ไม่ได้มาต่างงาน
ไปนาจ้ะพี่น้อง ออกไปนาบรรยากาศ ทางไปนาดีๆจ้ะพี่น้อง
โอ้แรงงานน้ำบุญส่งให้แต่เรื่องฟังอยู่
เป็นยังไงนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยติดตามกูด้วยสัก ทำงานแล้วตายแท้เลยรู้ จะได้พงสร้าง เขาก็ว่าอยู่มันบ่นั่นแต่กูเนี่ย มิ ผิดกันน้อยนั่นแหละในใจท่านนะหมอมึงติดต่อกูได้ท่านกูเอาก่อนท่าน เอาว่า เลยกูคุยให้ดังหน่อย บ้าน ผมตัวในสองหลังว่ะ
บรรยากาศงามป่ะจ้ะพี่น้อง
แล้วก็ในแม่น้ำนะ
ข้าวก็งาม
เอาเจ้าถือ
ข้าวก็กำลังงามจ้ะเพราะว่าเพิ่นหว่านปุ๋ยแล้ว
ทันหมูปะเนาะเขา
ข้าวช่างใหญ่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
เจ้าใส่ปุ๋ยหมดเลยเนาะ ยี่มีวันถึงฮะ มันนั่นมัน
ส่งงานเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ส่งงานเรียบร้อยมานาจ้ะ พักผ่อน 2-3 วัน ลุยต่อ <laughs> ส่งงวด ส่งงวดแต่ยังไม่พร้อมโอนเด้ <laughs> ตัว มันเต็มหนทางอยู่นี่เพิ่นก็เที่ยวยากแล้วนะเนาะ
เอา เที่ยวได้เที่ยวได้แล้วหน้าบ้านเราต้องเลี้ยงธรรมดาละ นะ มันต้องเป็นของนั่นอยู่แล้วอยู่โคกอยู่ป่า เพื่อน
งั้นขอแล้วช่างใหญ่ <laughs> เด้อข้าวงามแท้ล่ะ
ให้ปุ๋ยแล้ว
เตี๋ย ข้าวเราคืองามแท้
ชอบหน้าม้าโอเคเลยอย่างนั้น
มาฟันในบ้านพ่อปูนั่นนะเบิ่งข้าวสร้างใหญ่จ้ะพี่น้อง ข้าวช่างใหญ่งามแต่ให้ใหญ่จ้ะ อันนี้ข้าวนาดำโอ้ให้ใหญ่ได้กินหลายดอกนะ
เฮ็ดน้าไว้สิแล้วจังเป็นเรื่องบ่ได้ถูกต้องได้
เนาะ
เที่ยวมานาแม่น
ค่อยมีแนวเฮ็ดบ่ขายเครียดว่าติ
แสดงว่าคนที่บ่แห้งเลย รถก็ขี่บ่ได้เด้อรถล้อก็ได้
เป็นยัง
บ่ได้ซ่อมเป็นหยัง
อ๋อ
นอกไปโดน
ลูกสาวคือบ่ซ่อมให้
สาวไว้ส่งเงินมาจากไหนครับบ่ทันส่งถึงแล้ว
<laughs> บ่มีรถขี่ก็สิแม่นเด้อติ หาเห็ดปวก
ว่าสิขายมอไซค์เหรอ มอไซค์น้ำซื้อน้ำแต่ก่อนเป็น 3,500 ที่ดีเด้อ มีเงินที่ออกเด้อ ไปประเด็น แท็กซี่ 3,000 ได้ 3,000 แล้วก็ใช้ งานเรียกว่าย่องอีกที่ซื้อมาก็ได้ทำง่ายอย่างเดียวนะ
สวนหน่อไม้
เกิดบ่
มีบ่ โอ้ มันเหี่ยวขึ้นเบิดแล้ว ป้าดอนนั่นยาวๆ
โอ้ย โอ้ย แม่นของหมดแท้เงินเนาะ นี่ไหม จัดล็อก
ให้เก็บจ้ะพี่น้อง เพิ่นเซาปลูกอ้อย
บายแล้ว
เพิ่นก็เซาปลูกอ้อย เหออ้อยงามอยู่โลอันนี้
รู้ทีมเนี่ยว่าให้ปลูกใหม่นะ ผมตีดินเลยนะ ไถอีก ตีดินอีก
เอาสุปีค่ะ
มันงานหลาย
เพิ่นได้ค่าหยัง
เขาสู้เข้าไป อาจจะเฮ็ดที่หยัง ปลูกหยังก่อน งานเกิน
หน่อไม้จ้ะพี่น้อง หนึ่งหน่อ นี่จ้ะพี่น้อง อีกหน่อหนึ่ง อีกหน่อหนึ่ง มาฮอดนาแล้วจ้ะพี่น้อง มาฮอดเถียงนาแล้ว บรรยากาศเก่าๆ มาให้รับชมจ้ะพี่น้อง ฝนตกหลายมื้อก็ด้อน้ำบ่หลายแม่จ้ะ น้ำคือบ่ขึ้นเหรอ แสดงว่าฝนบ่แฮงโดนเนาะ มันเอาอูมาไว้หยังพี่บุนะ ไอ้อามเอ้ย ขนอ้อม ขนอ้อมไปทั่วเลย บรรยากาศทุ่งนาจ้ะพี่น้อง มะละกอไปตำส้ม เอาไปแกงส้มอยู่ ย่างปลานิลไว้
น้ำไม่เดินเลยเนี่ย
ของเอามาไว้นาจ้ะพี่น้อง ฝรั่ง ฝรั่ง หมากสีดา หมากสีดา น้อย มีหน่วยบ่ มีหลายอยู่เด้จ้ะพี่น้อง ข้าวบ่มีน้ำเลย สิบ่ได้สูบน้ำใส่อีกเดี๋ยวนี้ ฉีดยาแล้วหญ้าลง หญ้ายุบแล้ว หญ้ายุบแล้ว แต่ข้าวบ่มีน้ำขังไหมจ้ะพี่น้อง ต้องใส่ปุ๋ย ดีแต่ไฮ่ใหญ่ติดทางพอจ้ะพี่น้องค่ะ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยสูบน้ำใส่อีกพุ้นแล้วเนี่ย ค่อยจะขึ้นให้ เบิ่งมะละกอจ้ะพี่น้อง ปีกายนี่ดกจ้ะ ปีนี้บ่ดกปานใด ต้นสูงมาก บรรยากาศท้องทุ่งนา กล้วยไข่ ว่าแต่สิยายออกหรือบ่ได้ยาย หมากม่วงสามต้นนี่จ้ะพี่น้อง น่าจะดองไว้ น่าจะดองไว้กิน ของเจ้าของยังบ่มีเวลาเฮ็ดเลยจ้ะพี่น้อง โกโก้ โกโก้ วันนี้โกโก้มาด้วย ของเจ้าของยังไม่มีเวลาทำเลย ฝนมืดมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง พาชมบรรยากาศท้องทุ่งนา ตอนสายๆ จ้ะ ตอนนี้ 3 โมง ช่างใหญ่ลาวสิมาตัดนี่จ้ะ ตัดหญ้า ตัดหญ้ารอเถียงนาเนี่ยจ้ะพี่น้อง ตัดหญ้าข้างเถียงนานี่หกอีกแล้วจ้ะ รกอีกแล้ว หญ้าขึ้นเร็วๆ จ้ะพี่น้อง เดือน ถึงเดือนบ่ ตอนนั้นมาหว่าน มาฉีดยาเข้า 10 กว่ามื้อยังบ่ถึงเดือนอยู่จ้ะ เต็ม หญ้าคุมเต็มเบิดอีกละ ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากช่องเจ๊เดือนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ